สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Emulator ของ Android ไว้เล่นเกมมือถือบน PC หรือว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยผมขอแนะนำโปรแกรม LD Player เลยนะครับ เพราะว่าเป็นโปรแกรมที่ดีเสถียรและก็รวดเร็วที่สุดในปัจจุบันแล้วนะเผื่อใครเล่นตัวของ 7 บาป IDLERPG หรือว่าเกมแนวตั้งหลายๆเกมนะครับทาง LD Player เนี่ยเป็นโปรแกรมที่สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ หรือว่าใครเป็นสาย ReID นะครับสามารถโคลนหลาย ๆ หน้าจอ แล้วมาตั้ง auto click ให้คลิกพร้อมกันทุกหน้าจอได้ แถมยังสามารถตั้ง set bot ให้เขากดเองได้ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องกดคลิกเองก็ได้นะครับ และก็ภายในวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 31 กรกฎาคมทาง LD Player Thailand เนี่ยเขามีกิจกรรมดีๆ แจกเงินทั้งหมด 300 US ดอลลาร์นะครับ เผื่อใครอยากเข้าร่วมกิจกรรม ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ด้านล่างคลิปเข้าไปร่วมกิจกรรมเนาะ แล้วก็เผื่อใครอยากเข้าร่วมกันด้วยเนี่ย สามารถดาวน์โหลด LD Player มาเล่นไปพร้อมๆกันได้นะครับ เป็นโปรแกรมที่ดีและก็คู่ควรกับคุณ เจอกันครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับ วันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily เกตเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม X-Samkok นะครับต้องบอกก่อนว่าปัจจุบันนี้เนี่ยตัวเกมนี้เปิดมาแล้วประมาณ 7 วันก็คือตั้งแต่วันที่ 30 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 6 สิงหานะครับก็รวมๆประมาณ 7 วันแล้วใช่ไหมแล้วก็ผมได้สังเกตเกมเนี้ยนะครับมานานตั้งแต่เกมเปิดแล้วว่าตัวเกมเนี่ยนะครับมีการอัปเดตเปิดเซิร์ฟเวอร์หรือว่าการเปิดกาชาเนี่ยตัวละครระดับ S บวกเนี่ยส่วนใหญ่มันจะออกที่ roll เท่าไหร่นะครับต้องบอกก่อนในคลิปนี้ ผมจะมาทำการวิเคราะห์ให้เพื่อนๆดูแล้วกันเนาะว่าตัวเกม X-Samkok เนี่ยมันจะเปิดเซิร์ฟเวอร์นะทุกๆกี่นาที แล้วก็เปิดกาชาเนี่ยนะครับนะเราจะได้ตัว S บวกทุกๆกี่ roll ซึ่งต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยสังเกตมานานมากแล้ว และผมค่อนข้างมั่นใจตั้งแต่เมื่อวาน และก็วันนี้ผมลองเล่นเซิร์ฟใหม่นะครับผมเลยค่อนข้างมั่นใจน่าจะ 100% แล้วแหละว่าตัวเกมเนี่ยมันน่าจะอิงจากยอดการเติมเงินของเซิร์ฟเวอร์ ถามว่าทำไมนะครับเมื่อวานเนี่ยประมาณช่วง 4-5 ทุ่มเนี่ยนะครับผมเล่นเนี่ยบางทีเซิร์ฟเวอร์เปิด 15 นาทีเปิดใหม่ 30 นาทีเปิดใหม่บ้าง ผมก็ไปไล่ดูว่าเอ๊ะแต่ละเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันอิงจากอะไรวะจำนวนผู้เล่นหรือเปล่า เพราะว่าตัวเกมประเภทเนี้ยบางเกมอย่างเช่นพวกถังซานพวกเกมอื่นๆเนี่ยมันจะอิงตามเซิร์ฟเวอร์ถ้าแบบจำนวนคนเต็ม 500 คน มันก็จะเปิดเซิร์ฟใหม่ใช่ไหมเปิดเซิร์ฟใหม่เปิดเซิร์ฟใหม่ แต่เมื่อวานเนี่ยมันจะมีเซิร์ฟหนึ่งนะครับที่แบบเอ้ยทำไมมันไม่เปิดสักทีวะใช้เวลาประมาณ45 นาทีเลยกว่าแบบมันจะเปิดเซิร์ฟใหม่ ช่วงแรกๆเนี่ยยังมีแค่คนเติมแค่ตัวของ จูล่งเนี่ย แค่แบบ 35 บาทเนี่ยแค่ประมาณ 3 คน 4 คนใช่ไหมแล้วคราวเนี้ยนะครับมันจะมีแบบประมาณ 2-3 คนที่แบบเติมเอาจูล่งราคา 200 บาทที่ทำจูล่งขึ้น 3 ดาวอย่างเงี้ย ประมาณ 2-3 คนปุ๊บมันก็เปิดเซิร์ฟใหม่ ผมก็เลยแบบ หรือว่ามันคำนึงจากตัวนี้วะ ก็เลยไล่ดูไปแต่ละวันแต่ละวัน และวันนี้ผมก็ค่อนข้างมั่นใจเลย เพราะว่าผมตื่นมาประมาณแบบ 7 โมงเช้าผมมาเล่นอีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะครับแล้วก็เซิร์ฟนั้นเนี่ยคนเติมค่อนข้างเยอะแล้วก็เปิดเซิร์ฟใหม่เร็วและเซิร์ฟนี้ที่ผมเล่นเนี่ยเป็นเซิร์ฟล่าสุดเลยนะครับก็คือเซิร์ฟ153ผมนั่งเล่นตั้งแต่ 8 โมง 10 นาทีปัจจุบัน 9 โมง 14 นาทีชั่วโมงหนึ่งแล้วนะ ยังไม่มีเปิดเซิร์ฟใหม่ครับ และไปนั่งดูอันดับ top เซิร์ฟอย่างเงี้ยโอ้พลังน้อยมากอย่างเช่นตอนแรกๆเนี่ยพลัง100,000อย่างเงี้ยสังเกตแต่ละคนเนี่ยก็อัปเกรดแค่แบบจูล่ง2ดาวอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมอันนี้คือสายฟรีนะพลังอันดับ2ของเซิร์ฟเนี่ยพลัง 900,000 แต่แบบคุณสังเกตไม่มีจูล่งไม่มีอะไรเลยเนี่ย เห็นไหม นะครับนี่เห็นไหมอันนี้คือสายฟรีนะเนี่ยเห็นไหมสังเกตว่าถ้าเป็นเซิร์ฟเนี่ยอันนี้คือจูล่งตัวเดียวแล้วก็มี skin แสดงว่าเติม35บาท ดูได้เลยนะครับ นี่อันนี้เติม35บาทเห็นไหม อันนี้สายฟรี นะครับเห็นไหม อันเนี้ย จูล่ง35บาท จูล่ง35ไออันนี้จูล่งน่าจะไม่แน่ใจว่าเติม 200หรือ35นะบางทีถ้าโชคดีก็สามารถทำขึ้นแบบว่า2ดาวได้เนาะแต่ว่าถ้าเราเติม200มันจะขึ้น3ดาวได้ไงเห็นไหม เนี่ยผมอันดับ8ผมอันดับ ผมโอ้ไม่ติดชาร์ตอันดับเหรออันนี้คือผมยังไม่ติดชาร์ตอันดับนะแต่ว่าช่วงแรกๆอ่ะสังเกตอันนี้คือผมเล่นแบบเป็นสายฟรีเนาะผมเปิดกาชาเป็นรวมๆประมาณ90 ครั้ง100 ครั้งใน ID นี้นะเดี๋ยวผมให้ดูชาร์ตอันดับเปิดกาชาปัจจุบันเนี่ยอันดับ1เนี่ยเปิดกาชาแค่24 ครั้งนะ และเป็นสายฟรีเปิดด้วยนะเห็นไหม เนี่ยอันเนี้ยสายฟรีนะเหมือนกัน อันเนี้ยก็สายฟรีนะ เห็นไหมเนี่ยดูชาร์ตอันดับพวกนี้ได้เลยครับคือแม่งแบบ คือเปิดกาชาแค่เนี้ยเห็นไหมยังไม่แบบถึง40เลยอ่ะ เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถดูได้จากตรงนี้เลยว่าเอ๊ะใครเติมน้อยเซิร์ฟไหนเติมน้อยเติมเยอะอะไรประมาณเนี้ยซึ่งเปิดมาชั่วโมงหนึ่งแล้วนะยังเติมแค่นี้ใช่ไหมแล้วก็ปัจจุบันน่ะนะครับอย่างที่ผมบอกมาอันเนี้ย ผมไม่ดูเลยนะว่าตัวเกมอ่ะ มันเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่หรือยัง ผมดูล่าสุดยังไม่เปิดนะลองมาดูครับ ยังไม่เปิดเหมือนเดิม เห็นไหมผ่านมาชั่วโมงหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นมันอิงตามอะไรรู้ไหมตามยอดเติมเงินโดยรวมผมคิดว่านะเขาอาจจะตั้ง set auto ไว้แบบ ให้ต่อ1เซิร์ฟเนี่ยอย่างน้อยมีคนเติมประมาณ 3,000 บาทหรือไม่ก็ประมาณรวมๆประมาณแบบ 10,000 อะไรประมาณนี้แต่ผมคิดว่าน่าจะประมาณ 3,000 บาทถึงจะเปิดเซิร์ฟใหม่เรื่อยๆสังเกตบางทีแม่งก็เปิดเซิร์ฟรัวเหลือเกินเปิดรัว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 แบบเปิดรัวมากอ่ะผมรี ID อยู่เซิร์ฟหนึ่งนั่งเล่นชิวๆใช่ไหมพอแบบผมรี ID นี้เสร็จปุ๊บแค่ใช้เวลาประมาณ20 นาทีมั้งพอเปลี่ยนไปอีกแบบดูแบบปิดเกมปุ๊บเปิดใหม่อ่ะเรียบร้อยแม่งเปิดเซิร์ฟใหม่แล้วบางทีก็เปิดเซิร์ฟถี่เหลือเกินบางทีแม่งผ่านไปชั่วโมงนึงแล้วยังไม่เปิดเลยก็มีเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกถ้าเซิร์ฟไหนมันรู้สึกว่าเติมเยอะเนี่ย ก็ตามนี้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเซิร์ฟไหนรู้สึกว่าแบบโอ้ยอยู่ๆเหงาเหงาแบบค่าพลังเยอะจริงนะแต่คุณมาดูสิเขาไม่ได้เติมเยอะเลยนะครับเนี่ยเขาไม่ได้เติมเยอะเลยเพราะฉะนั้นเซิร์ฟไหนที่แบบดูทรงแล้วแบบไม่ได้เติมเยอะอะเซิร์ฟต่อไปก็แบบรอนานอันนี้ค่อนข้างผมคิดว่าน่าจะการันตีจากการยอดเติมเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ตัวของการเปิดกาชาครับตัวละครออก S บวกเนี่ยเกมนี้มันไม่ได้บอกแบบโอกาสออกตัวละคร S บวกมันบอกแค่ตัวละคร5ดาวใช่ไหม 5% ก็คือถ้าเรากดแบบ10ครั้งเนี่ยอย่างไงเนี่ย มันก็ได้1ตัวแต่ตัว S บวกหรือว่าตัว S เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับดวงใช่ไหมแล้วคราวนี้นะครับตัวเกมเนี่ย ผมรู้สึกว่าถ้าใครโชคดีอันนี้คือผมเปิดมาประมาณ90ครั้งเขาบังคับเปิด10ครั้งใช่ไหมแล้วผมก็หาใบกาชาอีก90ใบแล้วก็ใช้เพชรเนี่ยนะหรือว่าตำลึงเนี่ยอีก2,500เนี่ยรวมๆกันก็90ใช่ไหมผมได้ตัว S บวกเนี่ยมา4ตัวอันนี้คือดวงดีสุดแล้วนะ ดวงดีสุดแล้วก็คือผมเปิดไป20 ครั้งได้1ตัวนะครับแล้วก็เปิดไปอีกประมาณ50ครั้งได้อีก1ตัวเปิดไป70ครั้งได้อีก1ตัว90ครั้งได้อีก1ตัวแต่ส่วนใหญ่จากที่ผมรี ID มาโคตรเยอะเลยนะครับผมนั่งเล่นชิวๆอ่ะไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะว่าผมแบบกะว่าเอาเงินเนี่ยไปเติม AFK Journey หรือไม่ก็แบบเล่นชิวๆเหมือนกันผมก็เลยแบบรู้สึกว่าโอ๊ยแม่งแต่ละคนมันเติมแข่งกันเยอะเลยก็เลยแบบไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องเล่นเร็วๆผมก็เลยนั่งดูจากการที่ดูเปิดกาชามาเนี่ยส่วนใหญ่การันตีเลยนะจะได้ S บวกถ้าดวงแย่จริงไม่40ก็50ครั้ง ผมเปิดไปรี ID แต่ละรอบเนี่ยจะเปิดกาชาได้ประมาณ70ครั้งถ้าไม่ได้แบบรอ30นาทีนะ20นาทีเนี่ยมันจะเปิดกาชาได้ประมาณ70ครั้ง ส่วนใหญ่เลย70ครั้งอ่ะ โชคร้ายสุดคือได้แค่1ตัว S บวก แย่ๆหน่อยแบบไม่ได้แย่มากอย่างเงี้ยก็ได้2ตัวคือได้ประมาณโลที่40กับ70ถ้าแบบแย่จริงเลยคือได้โลที่50และนอกนั้นก็ไม่ได้อันนี้จากการที่ผมดูมานะรอบนี้ถือว่าดวงดีมากเปิดได้20 40นะครับ แล้วก็70แล้วก็90รอบนี้ค่อนข้างโอเคแต่ปัญหาคือตัวแม่งเชี่ยมึงมาแบบยังไงอ่ะแบบ
ผู้ทำการ
โอ้โหไอ้เหี้ยเล่าปี่2ตัวอย่างเงี้ย
ผู้ทำ
นะครับไอเนี่ยก็ดีอยู่
แม้ว่าข้าจะเป็นสตรี
ไอเนี่ยก็เหมือนเอามาเป็นตัวกินอ่ะถ้ามันออกแบบ
ไม่จำเป็นต้อง
กวนอูออกจูกัดเหลียงออกแบบ พวกลิปโป้หรือไม่ก็ เตียวเลี้ยวอย่างเงี้ยนะครับหรือไม่ก็แบบไปออกจูล่งสักตัวหนึ่งนะผมเติมแล้วอันนี้กูแบบดวงดีแล้วนะแต่แม่งได้ตัวแบบตัวเอามากินน่ะผมก็เลยรู้สึกว่าโอเคผมไม่ได้แบบซีเรียสที่จะรีบเล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีก2วัน AFK Journey เปิดเผลอๆแบบเล่นฟรีเหมือนกันนะแต่ว่าตัวเกมเนี้ยอย่างที่บอกคือมันเป็นเกมที่คุณต้องเติมเพื่อเอาอันดับ top chart อ่ะ พอเติมเพื่อเอาอันดับ top chart อ่ะมันต้องแข่งกันค่อนข้างเยอะมากผมก็เลยรู้สึก ไม่ได้ซีเรียสอะไรและอย่างที่บอกคือดูๆแล้วอ่ะนะครับเราก็แบบดูได้เลยอ่ะว่าตัวเกมมันแบบ ออกแบบมาเพื่อแบบดูดเงินไงใช่ไหมถ้าเราพอใจที่จะจ่ายเราก็จ่ายไปมันไม่ได้เสียหายอะไรนะครับแต่ส่วนตัวผมอ่ะไม่ได้รีบเผลอๆรออัปเดตกิจกรรมใหม่อัปเดตสัตว์เทพหรือว่าตัวละคร พิเศษหรือไม่ก็แบบรอตัวละครใหม่ที่เป็นก๊กของ งอกก๊กอย่างเงี้ยที่เป็นตัวไฟใช่ไหมมันเอามาเล่นกับตวของซุนเซกได้ซึ่งซุนเซกอ่ะมันเก่งมากนะ
หากไม่อัยู่บนที่สูง จะทำอุดมการณ์ให้เป็นจริงได้อย่างไร
แต่ปัญหาคือมันต้องเล่นกับตัวไฟเว้ยซึ่งตัวมันก็เลยแบบอ่อนมากหลายๆเกมอ่ะซุนเซกเก่งมากเก่งแทบจะแบบ top เซิร์ฟเลยทุกเกมนะแต่เกมเนี้ยมันอ่อนตรงที่มันจำกัดว่าแบบถ้ามันเล่นกับสายเผาอ่ะมันจะโหดมาก แต่สุดท้ายมันก็แบบอย่างที่บอกมันไม่ได้เก่งโดยตัวมันเองอ่ะตัวมันไม่สามารถทำให้ติดเผาได้มันก็เลยแบบไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่เซิร์ฟจีนมีคนเล่นนะคู่กับไอตัวตีไฟเพราะฉะนั้นหลักๆก็คือจะประมาณนี้ละกันอันนี้ผมค่อนข้างการันตีได้เลยนะว่าตัวเกมน่าจะอิงจากยอดเติมเงินในเซิร์ฟเวอร์นั้นๆแล้วก็การเปิดกาชาน่ะถ้าจะเอาการันตีอ่ะไม่40ก็50 ครั้งได้ S บวกเพราะฉะนั้น Re ID ถ้าใครดวงดีก็ได้ 2-3 ตัวถ้าใครดวงแย่ก็ได้แค่ตัวเดียวหรือไม่ก็2ตัวเนาะก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดแชร์นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับไม่รู้ว่าจะได้เล่นตอนไหนเหมือนกันนะถ้าเล่นไปเปิดได้ตัวละครที่ถูกใจอย่างเงี้ยได้กวนอูได้เตียวเลี้ยวอย่างเงี้ยนะครับหรือไม่ก็ได้จูกัดเหลียงอ่ะผมก็เล่นเลยนะแต่ตอนนี้คือแบบ <laughs> ได้ตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะเหมือนเล่นไปแม่งก็เกลืออยู่ดีก็เลยแบบโอเคช่างมันนะครับนะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ